ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องม่านกันไฟฟ้าสถิตนะครับ นะใส่กับรางแอคคอร์เดียนที่พับเก็บด้านข้างได้นะครับอ่า คลิปนี้ผมไปติดตั้งที่โรงงานบรรจุของเหลวไวไฟแห่งหนึ่งนะครับไม่เปิดเผยนะครับว่าที่ไหนนะครับก่อนเข้าไปติดตั้งเนี่ยต้องอบรมทำข้อสอบนะครับนะดูในรูปก็รู้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับก่อนวันไปติดตั้งเนี่ย เราต้องส่งรายชื่อผู้ที่จะไปติดตั้งนะครับก็เป็นกฎของโรงงานที่มีความปลอดภัยสูงนะครับเตรียมอุปกรณ์ safety ทุกอย่างนะครับรวมทั้งถังดับเพลิงนะครับ นะผมจะยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่ ซีเรียสที่สุดเลยในการติดตั้งนี้คือสว่าน สว่านเนี่ยจะต้อง wrap พลาสติกอย่างดีดูตามในรูปเลยนะครับ นะเพื่อป้องกันการเกิดประกายไฟนะครับเพราะว่าโรงงานบรรจุของเหลวเนี่ยมันจะมีไอที่ทำให้เกิด ถ้ามีประกายไฟเข้าไปติดนี่ก็คือบึ้ม ระเบิดหมดนะไหม้หมดนะครับ นะครับอบรมนี่เขาก็จะบอกว่าจุดรวมพลอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วการที่รวมพลเนี่ยผมเล่าเหตุการณ์อันนี้ให้ฟังนะครับเวลาโรงงานเกิดอุบัติเหตุอะไรเขาจะมีจุดรวมพลนะครับเราก็ต้องไปรวมพลนะครับนะตอนเด็กๆกับประสบการณ์ผมไม่รู้ใจผมคิดคือ ไม่ไม่ต้องไปที่จุดรวมพลนะครับ หนีออกไปให้ไกลที่สุดเลย ไปดูหน้าตู้เซเว่นหน้าปากซอยอะไรก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ โรงงานก็จะลำบากตามหาคนไม่เจอนะครับเอ๊ะ อายกตัวอย่างเอ๊ะหายไปไหนอยู่ในกองเพลิงหรือเปล่าหรือประสบอุบัติเหตุอะไรนะครับไอทีมงานกู้ภัยเขาก็จะต้องไปหาจนเจอนะครับที่ไหนได้ไปนั่งรอนู่นนะครับเด็กๆไปนั่งกินน้ำเป๊ปซี่อยู่หน้าปากซอยหน้าเซเว่นนะครับอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับก็คือพูดง่ายมีเหตุการณ์อะไรหนีก็ต้องหนีไปจุดรวมพลนะครับเขาก็เช็คชื่อเสร็จแล้วเขาก็จะ ประเมินว่าเอ้ยสามารถเข้าไปทำงานต่อได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับที่เข้าไปติดตั้งโรงงานแต่ช่างมือเก่าเขาก็รู้กันทุกคนแล้วครับก็ไปที่จุดรวมพลนะปลอดภัยที่สุดนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับงานที่ผมไปติดตั้งเนี่ยมีอยู่สองช่องนะครับ นะ ตามนี้เลยช่องแรกช่องแรกห้าเมตรช่องสอง สองเมตรนะครับก็ติดตั้งกัน ตัวเครื่องจักรไว้นะครับอ่ะ จากผมที่สอบถามลูกค้ามาเนี่ยก็คือเครื่องจักรเวลาเดินเครื่องเนี่ยมันจะมีไอเอทานอลหรือว่าไอของเหลวไวไฟในอากาศเยอะมากนะครับเขาก็ไม่ได้อยากให้อากาศภายนอกเนี่ยเข้าไปข้างในเพราะว่าความต่างศักย์มันเยอะมันจะเกิดการเสียดสีหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับคาดเดาไม่ได้แต่ที่มันคาดที่มันป้องกันได้ก็คือติดม่านกันไฟฟ้าสถิตเลย นะครับไม่ให้มันมาชนกันทั้งสองฝั่งอีกฝั่งก็กันไฟฟ้าสถิตไปอีกฝั่งก็เป็นไอก๊าซไปนะครับอ่าผมเข้าใจแบบนี้นะครับในกะอ่ะมาเข้าเรื่องงานในการติดตั้ง แบบนี้นะครับผมจะประกอบไปให้เสร็จเลยลงราวไปก็คือต้องวัด มีการเข้าไปวัดหน้างานให้พอดีนะครับไม่มีการเผื่อใดๆนะครับคุยกันเรียบร้อยท่าไหนก็ต้องไปท่านั้นเลยนะครับแล้ว เนี่ยเรื่องการการวัดหน้างานพอดีมีทีมช่างผ่านไปพอดีนะครับก็คือไป ก็ไปวัดหน้างานเรียบร้อยแต่การวัดหน้างานของผมนะมีค่าใช้จ่ายเดินทางนะครับแล้วก็สามารถหักยอดยอดสั่งซื้อเนี่ยก็คือไอ้ค่าใช้จ่ายเดินทางที่โอนให้รอบแรกเนี่ยสามารถไปหักกับยอดสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ นะครับแต่เจ้าเนี้ยผมบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ย ส่งรูปส่งข้อมูลเบื้องต้นให้ทีมช่างและตัวผมเองเนี่ยทำงานง่าย และบอกความต้องการชัดเจนด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยลังเลว่าไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้เอ้ยเป็นแบบนี้ได้ไหมคือเขาบอกมาเลยว่าจะเลื่อนเก็บข้างเนี่ยช่องเนี้ยเดี๋ยวเขาทำคาน support ให้เรียบร้อยไม่ต้องมาทำเองเพราะว่าคาน support โอ้โหผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าไอ้คาน support เนี่ยแล้วก็กับเครื่องจักรแบบเนี้ยเวลาไปออกคานเนี่ยหรือว่าเวลาไปเชื่อมเนี่ย นะครับผมก็ยังกังวลอยู่เลยว่าเอ้ยมันจะระเบิดหรือเปล่าอะไรนะครับสุดท้ายลูกค้าเนี่ย ก็เป็นคนทำคาน support เองเชื่อมเองอะไรเองนะครับก็สบายผมมันก็ปลอดภัยด้วยก็ผมก็ไปติดตั้งรางเองนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็กดติดตามนะครับตามช่องทาง ในคลิปนะครับแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ